พรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ จะมีการคุมตัวไปส่งศาลครับพี่น้องครับ นะพรุ่งนี้จะมีการคุมตัวจำเลย ไปส่งศาลสว่างแดนดิน นะครับหมายความว่าอะไรครับ ถ้ามีการคุมตัวไปส่งศาลก็แสดงว่าอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง นะฮะ อัยการ มีความเห็นสั่งฟ้อง เพราะถ้าอัยการ ไม่สั่งฟ้อง ก็ต้องไม่ต้องคุมตัวไปศาล แต่ได้ยินข่าวมาจากเสือหมอบแมวเซา นะมีเสือหมอบแมวเซาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการคุมตัวผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนะไปส่งฟ้องคดีการพนันที่ศาลสว่างแดนดิน เดี๋ยวจะส่งตากล้องไปแอบถ่ายรูปหน่อยครับ <laughs> หยอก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 ไม่มีหรอกครับ นะหยอกหยอกนะฮะผมหยอกหยอก นะครับ แสดงว่ามีการปฏิเสธสู้ในชั้นอัยการด้วยนะครับ ไม่ยอมรับนะครับ ก็ส่งตัวไปก็ไปประกันตัวนะจ๊ะ ให้ไปเช้าๆนะจ๊ะ จะได้กลับออกมาเร็วๆนะจ๊ะ อย่าไปสายนะ ถ้าไปสายเดี๋ยวประกันตัวไม่ทันต้องไปนอนสังเตเด้อ นะ มีคนปฏิเสธสู้นะครับขาดเจตนาเป็นการสันทนาการ ไม่รู้ว่าเป็นการนู่นนี่ไม่มีการพนันทุกอย่างนะฮะ นะ อ๋อถ้ามีการส่งตัวไปศาลแสดงว่ามีการสั่งฟ้องจากอัยการแล้วครับ ถ้ามีการส่งตัว ไปศาลก็หมายความว่าท่านอัยการ มีความเห็นสั่งฟ้องตามพนักงานสอบสวน นะครับเพราะอะไรครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพราะ ถ้าหากมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องก็ต้องปล่อยตัวกลับไป แต่ถ้ากรณีมีข่าวหลุดออกมาว่าจะมีการส่งตัวไปศาลสว่างแดนดิน ก็หมายความว่าจะมีคนตกเป็นจำเลยอีกหนึ่งคดี นะครับ มีคนตกเป็นจำเลยอีกหนึ่งคดี ซึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับ แต่เอ้ยนี่ไอ้นั่ง ไม่ได้มันห้องเสียงมันรบกวนคนอื่น ถ้า นะครับ พรุ่งนี้ มีคนสารภาพศาลปรับ ก็แสดงว่ามึงไม่แน่จริงนะ มึงไม่แน่จริงนะ ไหนมึงจะบอกจะไปปฏิเสธสู้สามศาลไง นะถ้ามึงยอมรับต่อหน้าศาลมึงหน้าตัวเมียกูด่าไว้ก่อน นะ ในเมื่อมึงประกาศลั่นแล้ว นะว่ามึงจะสู้สามศาล มึงห้ามไปไหนมึงต้องปฏิเสธ สู้ให้สุดแล้วหยุดที่เรือนจำนะบังเอิญกูเป็นพยานหนึ่งปากด้วยกูรอมึงอยู่ นะ หน้อยแน่ เล่นการพนันตักไข่ เป็นความผิดตาม การพนันท้ายกฎกระทรวงประเภทขอพรบการพนัน2487ยังจะมาเถียงอีกว่าไม่ใช่การพนัน ไม่ต้องขออนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น เอาสิวะ ผมอยากเห็นน้ำหน้าทนายคุณน่ะ ที่บอกอ้างว่าจะพาไปปฏิเสธสู้เพราะว่าขาดเจตนา เอาสิวะ นะ อะไรที่กฎหมายลงไว้เป็นภาคบังคับมึงปฏิเสธบอกมึงไม่รู้มึงขาดเจตนาก็เอาสิวะ นะต่อไปกูจะได้เปิดร้านตักไข่แม่งทั่วทุกจังหวัดโดยอ้างข้อต่อสู้ของมึงนี่แหละ นะพรบเขาระบุอยู่แล้วว่าการพนันประเภทพวกนี้ต้องขออนุญาตจาก เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือนายทะเบียนก็คือผู้ว่าหรือนายอำเภอ มึงจัดเล่น แต่เหตุไหนมึงใช้คำว่าขาดเจตนา นะลูกละ20 บาท ตาดีได้ตาร้ายเสีย จับรางวัลใหญ่ได้เอาพัดลมหม้อหุงข้าวไป จับแพ้เอามาม่าไปห่อหนึ่ง นี่แหละครับเขาเรียกว่าการพนันขันต่อ นะ อย่ากลับคำนะไอ้จำเลย อย่ากลับคำนะ ถ้ามึงกลับคำแสดงว่าคำพูดของมึงหมามึงหมากูย้ำไว้ก่อนเลยว่ามึงหมา ทุกท่านคิดว่าพรุ่งนี้มันจะสารภาพไหม มีใครคิดว่ามันสารภาพไหมครับไหนใครคิดว่ามันสารภาพหัวใจสามดวง ใครคิดว่ามันสารภาพหัวใจสามดวง แต่ถ้าใครคิดว่ามันสู้ ขอเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หัวใจ นะ เฮ้ยนี่เขาดูถูกมึงนะเนี่ยจำเลย เฮ้ยจำเลยเขาดูถูกมึงว่าสารภาพนะ <laughs> ใช่ สู้นะ อย่าล้อเล่นนะพยานคือนายทนายสมเกียรตินะมึงอย่าล้อเล่นนะพยานนะ มีคนจะมาถามค้านพยานนะแน่ใจเหรอ ว่าเอาเขาอยู่อ่ะ ได้ข่าวว่าเขาเก่งมากนะ ทนายสมเกียรติเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเขาเก่งมากเลย แล้วเขาก็เจนจัดพิชัยยุทธ <laughs> นะ แน่ใจนะว่าทนายคุณจะถามเขาแตกอ่ะ นะ พยานมีความขัดแย้งกับจำเลยทั้งสองหรือไม่อะไรเงี้ยนะจะมาถามแนวนี้เหรอ <laughs> นะ ไม่ยากครับคำถามนี้สะเดาะกรไม่ยาก นะครับ เพราะนั้น ทุกท่าน พรุ่งนี้ประมาณสัก9 โมง 10 โมงเนี่ย จะมีสองผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง นะครับเดินทาง ไปส่งตัวที่ศาลสว่างแดนดิน นะครับ ผมยังลุ้นอยู่ว่าจะขอปฏิเสธชั้นศาลหรือไม่ แม่พิสมัยบอกคิดว่ามันสู้ โอเค นะโอเคไม่ปฏิเสธให้มันเจอศาลก่อน แล้วก็ให้ศาลอธิบายความให้กับทนายมันฟังก่อน นะ การปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าบัญชี ไม่รู้ว่าการเล่นตักไข่สอยดาวเนี่ยเก็บลูกละ20 บาทเนี่ย ไม่ใช่การพนันเพราะว่าขาดเจตนา นะลองดู นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนะลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวก็รู้ นะแต่กูขอประณามไว้ก่อนนะถ้ามีการรับสารภาพมึงหมานะ ไม่ได้หมาธรรมดาด้วยนะมึงหมาขี้เลื้อนเลยนะเพราะมึงออกตัวแรงมากนะ ว่ามึงจะสู้3-3นะ <laughs> พรุ่งนี้นะฮะอาจจะมี ภาพที่เราได้เห็นคนคอตกออกมาจากศาลสว่างแดนดิน นะฮะ อาจจะมีคนคอตกเดินออกมาแล้วก็มาบ่นงิบเลยแล้วก็พอตกดึกก็40 ดีกรี พอ40 ดีกรีทีนี้แหละครับโอ้โหสวนสัตว์ดุสิต มาทั้งสวนสัตว์ดุสิตเลยครับ อย่าโกรธ อย่ากัดฟันอย่าโกรธ เราทำผิดกฎหมายเราต้องไปยอมรับอย่าสู้อย่าฝืน นะครับอ้าวท่านใดยังลืมกดไลค์นะฮะ 1,200 เกือบจะ300 1,300 ท่านแล้วนะฮะ ยอดไลค์ประมาณ700นะฮะมันต้องพันขึ้นนะ เอ๊ะหรือว่ามีคนแอบมาดูวะ <laughs> เป็นไปได้เว้ย นะฮะมีประชากรแอบแฝงไว้มาดู ดูแล้วกลับไปบอกมันด้วย ฝากสารกลับไปบอกมันด้วยว่า เฮ้ยมีคนเขาท้าว่าอย่ารับนะ ครับช่วยสู้เป็นบรรทัดฐานให้หน่อย ช่วยสู้เป็นบรรทัดฐานหน่อยครับว่าการจัดให้มีการละเล่นตักไข่เก็บลูกละ20 บาท โดยมีการเสี่ยงโชคว่ารางวัลเล็กเอามาม่าไปรางวัลใหญ่เอาพัดลมไปไม่ใช่การพนัน นะครับไม่ใช่การพนันอ้างว่าเป็นสันทนาการเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูจะเปิดแม่งทุกจังหวัด ถ้าศาลพิพากษามานะ ผมจะเปิดแม่งทุกจังหวัด กูจะเปิดเครือข่ายอำเภอละ1 ล้าน คือสอยดาวหรือปลาเป้าปลาโป่งอำเภอละ1 ล้าน เพราะว่าศาลสว่างพิพากษาว่าไม่ผิดไง นะผมจะได้เป็นบรรทัดฐานผมจะได้ไปคัดคำพิพากษามานะฮะ ผมจะเปิดเป็นแฟรนไชส์นะครับทีนี้ ปลาเป้าปลาโป่งเก็บลูกละ20 บาทนะฮะเสี่ยงโชคเอา ตาดีได้ตาร้ายเสียไม่ผิดกฎหมายครับพี่น้อง มีคนบางคนบอกไม่ผิดกฎหมายครับดื้อครับไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าดื้อแพ่ง ทนายความก็ไม่รู้ให้ความเห็นเขายังไง ไม่รู้ว่าทนายความไปให้ความเห็นเขายังไง เราไม่ผิดเราขาดเจตนาปฏิโท กฎหมายภาคบังคับมึงรู้จักไหม ห้ามตัดไม้หวงห้ามอย่างเงี้ย มึงไปตัดพัวลงไปมึงบอกมึงไม่รู้จักว่าเป็นไม้พยุงมึงพ้นผิดเหรอ น้อยน้อยหน่อยเคยได้ยินสุภาษิตกฎหมายและมาตรา46ไหม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา46อ่ะ บุคคลจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อพ้นผิดไม่ได้ หูน่ะมีบ่ นี่ทนายมึงจบเนด้วยนะกูได้ยินว่าจบเนด้วยนะ อย่าให้กูพูดถึงสถาบันนะไม่เอานะ นะ ฮะ บุคคลใดจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อพ้นผิดไม่ได้มันต่างกับคำว่าขาดเจตนา ขาดเจตนาพวกนี้มันเป็นหลักกฎหมายในการต่อสู้ในคดีอาญาทั่วๆไปซึ่งศาลให้โอกาสพิสูจน์ แต่ถ้าเป็นกฎหมายภาคบังคับเช่นพรบต่างๆเนี่ย ห้ามจำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า18ปี อยู่ๆมึงไปขายเหล้าให้กับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีมึงบอกว่าผมไม่รู้ครับว่าไอ้นี่มันอายุ16เห็นมันตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ กฎหมายภาคบังคับปิดปาก ภาษากฎหมายก็เรียกปิดปาก นะเพราะฉะนั้นอย่ามาทำเป็นศรีธนญชัย ซึ่งจริงๆแล้วสุดท้ายปลายทางถ้าสู้แพ้ก็ติด ศาลสั่งจำคุก15วันก็ได้7วันก็ได้แล้วก็ปรับเต็มอัตราศึกก็ได้ เพราะอะไรครับเมื่อจำเลยไม่สำนึก นะศาลได้อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันเป็นความผิด แต่จำเลยไม่สำนึก ก็สมควร และงานนี้นะไอ้ทนายที่พาเข้ามานะ มึงจำคำพูดกูไว้เด้อ นะ มึงดันไปรับปากกับเขาว่ารอดแน่เนี่ยมึงระวังเด้อ และถ้าเกิดเขาติดคุกขึ้นมานี่นะ ทนายสองคนผัวเมียนี่นะงานนี้งานเข้าทัวร์ลง นะฮะ นะครับ จำไว้เลยนะครับวลีเด็ดของเขาคือจ้างแล้วต้องชนะ ทั้งที่มันกระทำความผิดแต่จ้างแล้วต้องชนะ คนประเภทนี้มีในโลกนี้ด้วยเหรอวะ แล้วทนายก็ดันไปเฉลี่ยซะขนาดนั้นเลย ขนาดคำว่าพม.ยังไม่รู้จักเลยสำนักงานพม.กระทรวงพม.กระทรวงอะไรมึงยังไม่รู้จักเลยว่าพม.แปลว่าอะไร นี่มึงเป็นทนายดาวอังคารเปล่าวะเนี่ยกระทรวงพัฒนาความมั่นคงสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มึงไม่รู้จัก โอ้โหเฮ้ยกูจะเป็นลม มีคนถามทนายว่าพม.คืออะไรทนายบอกไม่รู้จักสำนักงานกระทรวงพม.ไม่รู้จัก ก็ถึงบอกทนายดึกดำบรรพ์ไง นะ ยุคนี้มันยุคไหนแล้ว นะคุณอย่าคิดว่าคุณจบเนเมื่อปี 2526 เราจะต้องฉลาดทุกเรื่องมันไม่ใช่ นะ
Vios Channel.